ครับสวัสดีครับ สมชายมณี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับโอ้โหวันนี้ ตอนสี่โมง นะครับ ฝนตกครับฝนตก อ่ะฝนตกอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเยี่ยม ไปไปเยี่ยมน้องพร้อมทรัพย์นะ อ่ะไปเยี่ยมน้องพร้อมทรัพย์กันนะฮะว่าตอนนี้พร้อมทรัพย์เขาทำอะไรอยู่ นะครับอ่ะ บ้านพร้อมทรัพย์อยู่ทางนู้นนะครับอ่าสำหรับ ท่านที่เคยชมคลิป ปีที่แล้วนะครับ น้องพร้อมทรัพย์ก็ยังตัวเล็กอยู่น่ารักนะครับ ตอนนี้จะโต นะครับ ตัวสูงตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องพร้อมทรัพย์ด้วยกันนะครับ ไปเลย let's go เอาละครับจอดรถไว้หน้าบ้านดีกว่า แล้วเดินเข้าไปนะครับ เดินก่อน อ่ะไป ครับนี่หน้าบ้าน พ่อควานพร้อมทรัพย์นะครับ ทีนี้เราก็จะเดินไปด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้านพักนะครับโรงพัก ของพร้อมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ากำลังทำกิจกรรมอะไร โอ้ครับ ก็น่าจะ ไลฟ์สดนะครับ ขายอาหารช้างนะครับ กับช่องพร้อมทรัพย์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นกันอยู่นะครับในการเตรียม ออเดอร์อาหารช้างให้นะครับ นี่ครับเมเม ครับนู่นเมควานครับ นู่นนะฮะ สวัสดีค่ะอันนี้ อ่า ครับนี่ก็คือออเดอร์นะฮะ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับนี่แห่มาแล้ว มาเยี่ยมหน่อยนะครับ นานๆได้มาทีนะฮะ อ้าวดูทางนู้นดูทางนู้นครับกำลังไล่ขายอาหารช้างกันอยู่ รับออเดอร์นะฮะ อ่าก็มีแม่แม่ เอฟ ซี นะ ช่วย
ใช่
นะฮะ
ใช่
นี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการ
ทีทีทีแย่งเขาไม่เป็นไรนะแต่ว่าแต่ว่าพอ
ไลฟ์ขายอาหาร
เอาเอาไปแบ่งแบ่งให้แบ่งให้คนอื่นอีก
แบ่งเขานี่มีมีหือมีอือ
จะไม่นั่นนะ
นี่ไหมฮะ
ถ้าแบ่งให้คนอื่นก็จะไม่พอใจนะ
พร้อมซับ ตัวโตขึ้นแล้วนะครับ
พอนะ
งางอกยาวแล้ว
เก็บเก็บให้ให้คุณแม่เขาดูหน่อยว่าตัวเองเก็บเป็นไหมถอยก่อนถอยถอยแล้วก่อนถอย เร็ว ลง
ครับไลฟ์สด
เอาเก็บเร็วเก็บ
ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดขาย
ครับสวัสดีครับผม
อาหารสวัสดีครับ
เก็บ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 
จากจากช่องไทยพร้อมทรัพย์นะครับผม
ครับพลายพร้อมทรัพย์นะฮะช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับนี่ฮะ
เก็บ เร็วดูเอาเร็วส่งมาเอาส่งได้ไหมเอาเร็วเร็ว
ไลฟ์สดอยู่นะครับช่วงนี้
ดู เร็ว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 ส่งมาเร็ว
ฝนก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งหยุดนะผม
ฝนเพิ่งเพิ่งหยุดเนาะโอเค
ก็ยังมีโปรยๆมานิดหน่อยครับ
ครับฝนตกสองวันแล้วฮะ
ครับผม
เก็บเอาสูงเอาสูงก่อน
อาหารก็เป็นออเดอร์ของเมื่อวานครับเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานออกได้สิบสี่ตะกร้าครับผม
ออเดอร์เมื่อวาน เมื่อวาน สิบสี่ตะกร้านะ
ครับสิบสี่ตะกร้าเพราะว่า
อ๋อ
ฟ้าเขาก็ขู่ก็เลยโอ้ไม่ไม่เอา
อ่าไม่กล้า
ไม่กล้าอะไรไม่ไม่กล้าเสี่ยงนะผม
ครับ ครับอันตรายนะฮะ
ครับผม
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของช้างแล้วก็
วิ่งแล้ว
ครับ
คนด้วย
วิ่งแล้วเอาวิ่ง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 มาเร็ววิ่งมาเร็ว
ผม ตอน ก็เคยประสบการณ์เคยมีแล้วครับอันตราย
มีมีครับมี
อันตราย
วังทะลุนี่จังๆนะครับผม
นี่ฮะ
หมุนมาหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวให้ท่านตัวแม่เขาดูหน่อยหมุนตัว
พี่ๆที่อยากจะเห็น น้องพร้อมทรัพย์นะครับ
เอาหมุนตัวขอบคุณครับสวยก่อน
นี่ครับพร้อมทรัพย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมสวยก่อนสวยแล้วครับ
อ่า น่ารัก ไหมครับ
เออ
น่ารักขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
อ่า นั่งโชว์หน่อยนั่งโชว์หน่อยนั่งลงนั่งลงนั่งลงโชว์หน่อยแล้วนั่งลงโชว์หน่อยแล้ว
อ่า เอามีโชว์ด้วยดูดูฮะนี่
นั่งลงโชว์หน่อยแล้ว นั่งแล้วเอานั่งลงก่อนเร็ว
เอาละฮะ
นั่งยังไงนั่งยังไง
ตาโตอีกแล้ว
อ้าวเห็นกล้วยเห็นกล้วย
เวลานั่งเนี่ยชอบตดนะ
เห็นกล้วย
เอาเห็นกล้วย
ตาเหลือกตาเหลือกใส่เลย
เห็นกล้วย
ตาเหลือก
เวลามีมีของกิน
เห็นกล้วยหนูยังไม่ทำแล้วกินกล้วยหนูหมดก่อน
อ่ามี พี่พี เอฟ ซี เขาถามมาว่า
มาเร็ว
น้องพร้อมทรัพย์ในลูกลูกของเชือกไหนครับ
ลูกของเชือกอ่ะโอ้ทางดุกดิกนะครับ
พังดุกดิกครับพังดุกดิก
อยู่ที่พัทยาครับ
อยู่พัทยาเนาะตอนนี้ครับตกงานเช่นเดียวกัน
ครับผม ตกงานอยู่ที่พัทยานะครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับพ่อชื่ออะไร
ก็ชื่ออ่า
ผู้ชาย
ผู้ทรายครับผู้ทราย
ภูทราย
พลายผู้ทราย
ไพผู้ทรายภูนะฮะอืมนี่ฮะ
ครับ ผู้ทราย
ผู้ทราย
ครับ
อันนี้ควานของ สวัสดีครับอ่า
เยนวลเยนวล
นวลจันทร์ครับ
ของยายนวลจันทร์อ้าวขอบคุณคุณคุณพี่
อ่า
ทุกคนหน่อยขอบคุณครับช่วยก่อน
ครับ ครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
ครับผม เออ
เดี๋ยวก็จะมาช่วยไลฟ์
ครับผมครับช่วยติดตามด้วยนะครับพลายพร้อมทรัพย์นะครับผมช่วยก่อน
ขายอาหารช้าง อ่า ให้กับน้องพร้อมทรัพย์กับน้อง
ครับ
แม่นวลจันทร์ด้วยนะครับ
นี่
ห่างหายหนึ่งปีครับเพิ่งกู้ได้ครับ
ต่อไปก็จะให้เขาจะให้เขาไปไปซุกซนกับยายอีก
เพิ่งกู้ได้นะ
กูไอ้บัญชีบัญชีนะครับ
ก็ บัญชีลืมบัญชี เพิ่ง กู้ได้ครับ ก็เลยห่างหายไม่ได้ลงคลิปจนโอปีหนึ่งแล้วนะเริ่มมาใหม่แล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็ต้องฝากกับช่องพร้อมทรัพย์ด้วย
ฝากด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่
ครับ
นะ
ใจดีนะครับฝากน้องพร้อมทรัพย์ด้วยนะครับ
ช่องพร้อมทรัพย์
ข้างหน้าเลยครับพี่
ฝาก
อ่า
ข้างหน้าเลยข้างหน้า
ติดตามด้วยครับผม
ครับ
ข้างหน้าเลย
ฮะ
ครับฝากติดตามด้วยนะ
นี่ครับ
ช่องช่องอะไรครับ
ก็ช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับผม
ช่องเก่าเลย
ช่องเก่าครับช่องเก่า
ช่องเก่าช่องเก่า
ช่องช่องปัจจุบันเลย
ช่องปัจจุบันก็กัวเจียงชาแนลครับ
เนื้อเนื้อ ป่วยเจียงครับป่วยเจียง
โดยเจียงชาแนลนะครับ
ครับผม
โอ้หมุนถอยหลัง
ครับก็ก็
ถอย
มาช่วยช้างด้วยกันนะครับผมสำหรับไอ ช่องของผมก็จะเป็นช่องทั่วไปนะฮะมีช้างด้วยมี
คอนเทนต์อื่นๆด้วยครับ
เอ่อ ข่าวอื่นๆด้วยครับมี
เกี่ยวกับอ่าชีวิตการอยู่พวกนี้ประเพณี
จ้าครับ ชีวิต
ครับ
พวกนี้
ครับผมชีวิตความเป็นอยู่หาปูหาปลาอะไรประมาณนั้นนะครับ
ประเพณีครับประเพณี ความความเป็นอยู่
หลายๆคอนเทนต์นะครับ
ครับความเป็นอยู่
อ่า
ก็ก็เข้าไปติดตามได้นะเพราะว่าพี่เขาก็ พูดถึงก็ชีวิตก็คลุกคลีอยู่กับช้าง
เอาไม่ไอ้มามามาเร็ว
ครับ
อยู่แล้วนะครับผม
ถอยหลังถอยหลัง
ก็อยู่กับช้างตลอดนะครับ
อยู่กับช้างตลอดนะครับ
ถอยหลังถอยหลัง
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับช้าง
ถอยหลังไป
นานๆจะพอมีเวลามา
เอ
ถ่ายคลิปลงนะครับถ้า
อ
แต่อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ที่หลากหลายนะผมเกี่ยวกับประเพณีชีวิตการเป็นอยู่ของคนหมู่บ้านช้างนะครับ
มี ครับ ครับ อ่า
สามารถติดตามได้นะครับ
ครับ อ่าก็ฝากด้วยนะ
ผมก็เข้าไปดูคลิปตลอดเหมือนกัน
อ่าฝากด้วยก็แล้วกันครับ ก็คอนเทนต์ช่วงนี้คอนเทนต์ยังยังไม่ค่อย ถูกอกถูกใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพยายามไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆครับอ่าแต่ตอนนี้เราพยายามที่จะช่วยช้างกันอยู่โดยเฉพาะช้างที่ตกงาน
เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ
ก็อยากจะมาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
นะครับอ่าถ้ามี อ่าการติดตามกันเยอะๆนะก็
จะได้เห็นหลายๆช่องทางเนาะ
เผื่อ ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะเอาไปเวียนเทียนที่วังทะลุนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้เช้าประมาณเก้าโมงนะครับ
ช่วยช้างด้วยกัน โอ้เวียนเทียนด้วย อ๋อ อ๋อ
เก้าโมงเช้าหรือสิบโมงนี่แหละ
โอ้ไป เทียนนะผม
เวียนเทียนครับที่วังทะลุเนาะนะครับ
เพราะว่า ครับชาวช้างวังทะลุก็จะไป
เอาพี่แดงถามว่ากวยอาเจียงเคยไปวังทะลุหรือเปล่าเคยไปนะ
รวมตัว
เคยไปครับ
ครับเคยไปครับไป
กวยอาเจียง Channel นะครับเอ่อมันมีสองหน่วยกวยอาเจียงเนาะอันเป็นกวยอาเจียงสักใบใช่สักใบ
กวยเจียงสบายเขาเขาเราเป็นอะไรนะกวยอาเจียง Channel ไหมครับอาเจียงเหรอ
ไม่ไม่ Channel กวยอาเจียงพลายสักใบเขาตอนนั้น
กล้วยอาเจียงพายแก้วสักใบ
เออพายแก้วสักใบใช่อีกช่องหนึ่ง
อ่า ครับอันนี้ อันนี้คือกวยอาเจียง Channel ช่องคนคนกับช้าง <laughs> อ่านี่ครับ
นี่แหละตอนที่ไปถ่ายแม่ยายนี่
เอาเดี๋ยวขออนุญาตอ่านมิ้นแป๊บนึงนะผม
นี่มา
เอาเลยครับตามสบายครับเดี๋ยวผม
คุณพี่อรนุชบอกว่าโอนแล้วนะคะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
พยายาม จะ นี่ฮะโอ้พร้อมซับ
ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะผม
ครับ
ของทรัพย์ก็ได้ทานอาหารที่
นี่
คุณพี่ได้เมตตานะผม
อันนี้ฝนตกด้วยฝนตกสองวันแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจารย์บอกว่าเออเพลงศิลปินมาของเขาจะดัง
มะม่วง
เอาตัวที่ตามหน่อยครับ
ปลูกมะม่วงกับมะม่วง
ช่วงเมียมัว
ออกผลแล้ว
มา
อ่าลำไยเริ่มมาแล้ว
ช่วงเมียหมูมา
นะ นี่ฮะ
ผมผมไม่ได้หวังอะไรคือทางศิลปินแล้วนะผมคือ
เนี่ย อันนี้ สระเก่าครับถมไปแล้วนะฮะพร้อมทรัพย์
ยังไงอะผม ผมทำเพลงผมก็ไม่ได้ร้องเองนะผม
อ่านี่ฮะ นี
ทำให้คน่อื่นคือแต่งให้คนอื่นแต่งให้คนอื่นนะผม
ดูฮะใช้ตูดไป
ไม่ได้ร้องเองนะครับ
ให้แม่นวล
ถอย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 
ก็เช่นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นความชอบนะครับผมมันเป็นความ
ดมอีกแล้วอืม
นี่ครับแม่นวลจันทร์คนตายาวครับเนี่ย
ชอบนะครับ
<laughs> อาจารย์คนตายาว
ถอยแล้วไป
มาดูใกล้เลยครับ
ถอยไป
ยังโสดนะฮะยังโสดนะ
ยัง
ยังโสดครับยังโสดครับยังว่าง
ยังโสดนะ
ช่องช้าง
อยู่ครับ
ยังว่างอยู่
ยังว่างยังว่าง
ยังว่างอยู่
ยังว่าง
ช้าง
นี่
แม่ซีช่องเขียนช่องจาก
คนตายาวสุดในจังหวัดสุรินทร์
โอ้คนตายาวที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลยฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
มาดูได้ครับนี่
โอ้ครับครับนี่ฮะนี่
ให้กำลังใจหลายๆช่องนะครับผมช้างตกงานตัวเอง
นี่นี่
คนตายาวนะครับนี่
ยังไงครับถ้าชมถ้าดูแล้วก็
ครับ
เห็นน้องพร้อมทรัพย์ตัวโตตัวใหญ่ขนาด
แม่แม่นวลแม่นวลจันทร์ก็เขาก็มีช่องด้วยนะครับ
อ๋อช่องแม่นวลจันทร์ด้วยครับ
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะครับ
แม่พรพังนวลจันทร์นะครับช่วยช่วยติดตามด้วยนะครับ
แม่พรพังนวลจันทร์ ช่วยติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับ
ช่วยติดตามด้วยขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับผม
ครับผมนี่
ยายขอบคุณเป็นไหมยาย
ยายขอบคุณเนี่ยยายโอ้ยหน่อยยายห้องนี้ก็ได้
ยายขอบคุณไม่เป็นให้หลานขอบคุณเป็นขอบคุณครับ
ยายหน้าตารู้สึกว่าจะ
ยายมาช่วย
อิ่มๆยังยายยายยังไม่อิ่มนะยังรับออเดอร์
ยายยังอิ่มเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าให้ยายเดี๋ยวนี้เลย
ครับยัง
ครับเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าให้ยายเดี๋ยวนี้
ยังขอเรื่อยๆกินได้เรื่อยๆครับอาหารเสริมนะ
ครับกินได้ตลอดครับผมกิน
ครับผม
เออ
ได้ตลอดครับ
ครับอาหารเสริมเดี๋ยวอาหารหลัก
อาหารหลักก็คือหญ้าคือกล้วย
ก็หลังจากที่ อ่าออเดอร์หมดแล้วครับคือ
ออเดอร์ก็ยังเยอะเหมือนกันนะครับ
หมดเรียบร้อยแล้ว นะถ้าหมดนะ
ตะกร้า
ยังเหลือสี่สิบตะกร้านะครับ
อ่า ยังเหลือสี่สิบตะกร้าเอาแล้วครับเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ของเมื่อวานนะของเมื่อวานของเมื่อวานของเมื่อวาน
ของเมื่อวานเราเมื่อวานอ๋อ
วันแทบไม่ได้ขาย
ครับ
เพราะว่าฝนลง
ฝนลงเม็ดก็เลยไม่ได้ขาย
เมื่อวานฝนแรงครับเมื่อวาน
ฝนไม่เท่าไหร่ฟ้ามาอีกโอ้ไม่ไหว
อืม
ฟ้า
ครึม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 
ไม่ไม่เสี่ยงเลยเหรอ
อ่า
เสียวเหมือนกัน
นี่ฮะ
ไม่คุ้มเลยว่า
นู่นครับก็อย่างนี้นะฮะก็จะโอนเข้าได้เลยนะครับพี่ควานเขาจะได้รับ เองเลยนะครับกับ บัญชีโดยตรงเลยนะครับโดยไม่ต้อง ผ่านอะไรนะครับนี่เป็นการช่วยเหลือช้างที่ อ่าที่ที่ช้างได้รับจริงๆนะครับโดยไม่ต้องผ่านอะไรเลยนะครับนี่ฮะ
ขายลูกชิ้นไหมวันนี้
ขายครับขายครับผม
ฝากช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะช่องลาน
แม่พรพังนวลจันทร์นะครับนู่นครับก็ท่านใดที่เป็นติดตามทางช่องสมชายมาดี
สวัสดี
เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับหรือว่าช่องกัวเจียง Channel เด้อ
ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ
ครับพี่น้องก็ช่วยติดตามกันเนี่ยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ อีกช่องทางในการช่วยช้างตกงานนะครับเนาะ อ่า นี่นะฮะเหลือสี่สิบตะกร้านะครับ
จ้า
จ้ะ ก็ทางนู้นไลฟ์สดนะครับอันนี้ผมก็จะสักครู่จะลงให้ดูแล้วนะครับ
มาดู
อ่าดู ไป อ่าพร้อมซับนะฮะกับแม่นวลจันทร์นะฮะ น่ารักน่ารักนะฮะ อ่าหนูนี่
แล้วก็เขาก็เปิดนานแล้วนะครับ
นานแล้ว
เปิดเป็นสามสามปีแล้วนะครับสามปีที่แล้วมา
<laughs> ช่องทุกช่องเนี่ยเปิดหลังเปิดหลังผมนะแต่แต่ก็เปิดหลังทำไมเขาดังกว่าเรา
เขาก็ กิจกรรมเขาก็มีเยอะครับตอนเช้าเขา
โอ้เขามีคอนเทนต์ที่ดีเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออใช่ครับ
เขาตายตัว คนนี้เขาตายตัวอยู่แล้ว
ตอนเช้าเขาก็มาเดิน
อ่าใช่โอ้นะโอเคครับก็
แล้วจะ
ประมาณนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามครับกด
ครับผม
subscribe ถูกใจกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับนะจะได้มีคลิปใหม่ๆลงให้ทุกท่านได้ชม
ถ้าไม่ไป
เป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าไม่ไปกิจกรรมก็ก็น่าจะไปเดินทุกวันเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ลงทุ่งอย่างเดียว
ช่องพร้อมซ้ำนี้จะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงม้า
ลงทุน
ริมน้ำนะ
เลี้ยงควาย
โอ้
เด็กๆเขาก็จะ ไปปล่อยด่ากับน้องอาจอยนะครับ
ไปเดะ ครับไปเดะที่พังอาจอยพังจอยนะฮะ
อ่าปล่อยข้างอาจอยครับ
ครับผมโอเค
โปรดติดตามด้วยนะ
ครับผมครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาหาเรื่อย
ครับผม
จ้าครับผมโอเคครับก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม
ครับ
นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปด้วย
ครับผม
กับ ช้างทั้งสองเชือกนะครับพร้อมทรัพย์กับ
แต่ช่วยงาน งาน
นวลจันทร์นะครับ ครับขอบคุณครับ
ก็เห็นอยู่ก็เข้าไปติดตามอยู่เหมือนกันครับ หลายช่องก็จะเป็นอะไรก็